มาดูการเปลี่ยนหน้าจอ
มาเหมือนเดิมทำความสะอาดอันนี้ซัน
เคอรี่ส่งมา อ๋อทำความสะอาดก่อนอ้าว
ใช่ต้องทำก่อน
ทำความสะอาดเอาแฟบมาสไลด์มา น้ำนะล้างเครื่องก่อน บายสมใจ Modify อันนี้รุ่นอะไร
vivo ว าย สิบเก้า
vivo ว าย สิบเก้า หน้าจอเท่าไหร่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด
สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ซื้อมาเปลี่ยนเอง สดสดร้อนร้อนๆเคอรี่ไปเมื่อกี้ ดูเซว่ามันจะใช้ได้บ่
ไม่เอาตัวเออนี่ตัวเจาะเข็มเท
เออเมื่อกี้แฟลชไม่ใช่เคอรี่
แต่ร้านนี้มันมาตรฐาน
เออมีเออมีน็อตมีอะไรให้เรียบร้อยเลย ร้านนี้ดีไหม ร้านนี้ใน ลาซาด้า นะครับไปหาซื้อมานะ น็อตไม่ต้องกลัว มีไขควงมีอะไรให้พร้อมเลย อืมดีนะไม่มีกาวให้ดมด้วย อ้าวมีด้วย อ๋อกาวหลอดเล็กใช่ อ๋ออันนี้ไอ้ตัวแกะเวีย
จ้ะ
อ๋ออ่ะมันเป็นตัวแกะอ๋อเนี่ย มันเป็นเหมือนปิกปิกปิกเล่นกีตาร์
อืม
ไว้แกะ นี่แกะหน้าจอ แกะออกมา
หืม
ใจเย็นมืออย่าสั่น สั่นเหมือนไม่ได้กินเหล้า
ยังไม่ได้ใส่น็อตเลยอันนี้เดินดอก
น็อตเลย
เดินดอกรอบนี่เนาะ
อืม อืม นี่เป็นฐานนี่เป็นเครื่องแล้วแต่เครื่อง เราต้องแกะนั่นออกด้วย
แกะออกสายเพลอะไรทุกอย่าง
อ๋อเนี่ย อ๋อสายแพรทุกอย่างแกะออกให้เหลือแต่เครื่องเปล่า จบมาแล้ว อะไรแกะกระจกด้วย
ทดลองดูก่อนกลัวมันโดน
เอา ดูเลย
เศษมันโน้เองขึ้น
อ๋อแล้วมันดังแกะแตกเลยนะครับต้องเช็คให้มันเรียบร้อย ไอ้ตัวนั้นเป็นตัวปัด ยัดสายสายแลนไปสายแลนหรือสายเอ่ย
สายสายแพรที่คู่กันนั่นแหละ
สายแพรเอาสายแพร
ลองเปิดดูก่อนแล้ว
อืม
เบอร์นี้ค่อยทำดีๆ
ไอ้ตัวนั้น กดเข้าไปนะครับมันเป็นเหมือนชิป กดไปเฉยๆกดชิปลงไป ไม่ต้องกดแรงกดเบาๆ
น้ำบังกดจะหนึ่ง กดจะหนึ่ง